สวัสดีครับ กิ๊กธนพัฒน์นะครับ จากช่อง Antique Channel Collection ครับ สำหรับใน EP ที่ 10 นี้ก็จะเป็นธนบัตร 1 รูปีนะครับ ผลิตขึ้นโดยรัฐบาลอินเดีย ด้านหน้าจะเป็นรูปของพระเจ้าจอร์จที่ 6 นะครับ จะมีด้วยกันหลายเวอร์ชันด้วยกันเลยนะครับ สำหรับธนบัตรใบที่นำมาให้ท่านชมอยู่นี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่มี Banknote Index ระบุเป็นตัวหนังสือสีแดงๆไว้ว่า ธนบัตรใบนี้สามารถใช้ได้เฉพาะในประเทศเมียนมาเท่านั้นครับ ส่วนในด้านหลังก็จะมี ปีคศที่ผลิตระบุไว้นะครับ อย่างธนบัตรใบนี้ระบุไว้ว่าผลิตในปีคศ 1940 ครับ สำหรับราคาที่จะสามารถซื้อหาได้ในปัจจุบันก็น่าจะอยู่ใน หลักพันกลางๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ